คนลางคนมันนั่นมันดื้อมันไปเต้นอยู่หน้าลำโพงเงิน
มารับพี่เปาครับ โอ
<laughs> หน้า
้ คุณล่ะมารับพี่เปา อันนี้คือผู้ปกครองมารับพี่เปากันเต็ม เปาอยู่ไหนเนาะ พี่เปาอยู่ไหนเนาะ เอา ทำไมไม่ถือเอง ให้ครูถือให้ชูมือเลยเธอเนี่ย <laughs> สวัสดีครับ teacher ก่อนถือเองเลย อ่ะสวัสดีครับ teacher ก่อน สวัสดีครับ ขอบคุณครับ teacher ก่อนเร็ว ให้ถือให้ตลอดขอบคุณครับ มันนอนบ่ค่ะ
นอนค่ะ
แม่นเตี๋ยนอนโดนบ่
นอนบ่โดนแล้วค่ะ
อ๋อ บ่พอครึ่งชั่วโมงบ่ที่ถามไปเพราะยังสิเอามันไปอันนอนเร็วนะคันมันนอน เออซื้อไว้แล้วเดี๋ยวดูเพื่อนก่อนดูเพื่อนก่อนดูเพื่อนก่อนวันนี้พี่เปานอนเก่งมากเลยได้ของขวัญชิ้นใหญ่เนี่ยอุ้ยนี่ใครมั่งเนี่ยโอ้ โตโต้
จำได้ไหมมีใครมั่งเพื่อนเพื่อน
อ๋อ อ่ะเพื่อนชื่ออะไรมั่งเนี่ย
แก๊งเก่า
นี่ก็แก๊งเก่า
จำไม่ได้ ปะนี่
โอ้โหสวัสดีครับยายหรือยังสวัสดีครับยังยินดีครับ
เจอพี่เจพี่เจเอบ้างไหม
อัน อารมณ์ไหนคือเอาทันนอนเธอ มันนอนของมันเองเตี๋ย
วันวันนี้เขาเปิดแอร์ให้นอน
โอ้ ถึกใจ
แสดงว่าต้องต้องเมาห้องแอร์ ต้องต้องต้องไปนี่ที่นอนง่ายแบบนี้ ได้นอนทุกคน
<laughs>
นอนนอนยายอยู่ไหนสวัสดีครับก่อนยาย น้องโตไปซื้อน้ำตังยังบ่
อะไรครับ
ตามกินโตเกียวนะ
อ่า สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับอ่ะเอาไหมโอ้สิแบ่งกัน เอาแบ่งเอาปะเอาปะเอา
มื้อนี้อยากกินแค่
เพื่อนอุตส่าห์แบ่ง <laughs> อ่ะ
มื้อนี้อยากกินแค่
อันนี้รถอะไร
อ๋อ รสเค็มๆแบบน้อง เอาฝากกดติดตามอะไรครับ
ช่อง BABY อั่งเปานี่ครับสำหรับ อี พี ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
เออ